บ่บ่บ่
อ่า
มันสิได้อีสังนี่ อย่าเฮ็ดกระตาเดียว
ปิ้งย่างจ้า
ไปซ้ำ ก็ได้แต่มือเดียวหั้นแล้วกระตาเดียวแล้วก็แล้วบ่ได้บ่ได้อีกเลยบัดแล้วไปสองคน
ปิ้งย่างหอมๆเด้อทุกคนสบายดี อี พี สองเด้อบัดที่นี่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าเนาะ ที่จริงเฮาขายไปหลายใหม่แล้วแต่ว่าตอนทางก็สิเปิดคลิปพี่น้อง <laughs> เพิ่งโหลดแล้วเนาะ นี่ลูกค้าประจำ ซื้อนำตั้งแต่มื้อแรกที่เปิด จนฮอดมื้อนี้กินบ่เปิดบ่อิ่ม นมหมูจ้า
มันให้แล้วมันก็ยืดเบิ่งอีก มันหก
เงินมาเขาเรือบ่ได้ บ่ได้เที่ยวเลย คอย
โอ๊ยป้าโต้อันนั้นมาให้ฮอดร้อยอันนี้เอามาไม่นึก ก็ขนมผมมาให้ ให้ที่แถมให้เลย
มามามาใส่ประกาศดิ ว้ายว่าสิไปเมื่อวานนี่
แล้วมันมันชุกมัน
ถ้าคนว่าลายลายสั่นว่าสิลงไปแบบ
ไม่ใช่ได้ลอง
ถ้าคนได้บักลายว่า คนจะรอบ่อึดเลยว่าต้องปี แม่ ว่าในลายกวนมันอดเดี๋ยวมันออกแจกแล้วพอบ่ได้ไปเก็บ แล้วพอเราไปเก็บเอาก็ได้ไปลอยเลยว่าก็ได้ไปของบ่มาไม่ใหญ่เลยบ่ เออว่าดิตื่นว่า
ทางพุ่นก็คิดยาก
เออ
เอามาให้เอาเด้
แม่เอาอยู่หนาเขาได้
สองร้อยพันร้อยกับแปดสิบ
เออเออ
เอามาให้เฮานะเฮาสิมาลาก สองมื้อโอ้สองที่เดี๋ยวมาลากอยู่บ้าน
คอยไปคอยไปกูฮับไปหาเขามาแต่สวานว่า เอาลูกไปกลัวอย่างไผกะเห็นโอ้ยบ่เห็นอยากไปตลาดไปแม่ไปต้องคนโสด
ไปเลาะทั่วแล้วบ่ไปเลาะอีกบ่ได้เด้ จังมาเอาเฮาบ่ขายดอก
คอยบ่กินได้แล้วนะหลายคอยว่าสิไปแบบไปแล้ว บางหันบางนี้แล้วบ่ได้ไป
มันมานี่นะฉันจะกินได้
ว่าว่า มามื้อนี้มื้อหน้ายังบ่ได้ ไม่ใช่ว่ามึงเออมึงว่า บอกว่าเออกูอยากมันทอดน้ำเมื่อจ้ะ
มันก็ได้ขายถามว่าปิ้งอยู่
ตอนนั้นมันก่อนได้ซ้อนเด้อ เอาเมื่อก่อนกูหลดเมื่อหลัง ไม่ได้จ่อยไม่ได้ได้จ่อย
มายัง มายัง ตัวมายังเฮ้ยแต่คือมันยางเอาเฮ้ย มาลาดบอก
มายัง
ถือดีๆมันติดสะกูบ้าซื้อหยัง
ผู้บ่าวซื้อนม ผู้บ่าวจักกินนม
ให้ซูนแน่
เอาเมื่อก่อนเอาเมื่อกันนี่เอาเมื่อโลด
เอาพี่ยัง
ลูกเสือเก้าบาท
เอาอยู่บ่ เอาตัวไหน
ขอบใจเด้อ
ซอยแม่ซอยผัก
เอาอะไรจ๊ะ
เอานมจ้ะ
ใบร้านสาวบน
มานั่งที่ไว้ มานั่งที่มาซื้อมาซื้อข้าวผัด
บาท
เฮ็ดแม่
เอาบ่ผัดสิ ผัดสิ เอาบ่ผัด
ย่างกับบ่ย่างเชื่ออะไรค่ะ ไปจังมาเอาเนาะ
หีบขายไปไม่ใช่เบิดไว้ไม่ไว้ หีบขายแล้วนี่
พุทธเสียงว่าแบบผมมี ลงเกิดได้ครับ บ้านบ้าน ได้ ตลอด
ใส่ถุงอยู่บ่บ่ใส่ก็ได้กินเลยบ่
กินละห่อนเด้อเป่าเด้อล่ะ เช้าบาทจ้า เป็นทั้งที่บอกขายบดอ่อนรถ มันช่อดิ ได้ยัง มันบ่มา มันบ่มามันบ่มา เดี๋ยวนี้บ่มา มันมามันมา เด้อแซ่ ของมันใหญ่ สองอัน
เป็นไม้ คือเป็นไม้
โอ้ย
ถุงละสิบบาทบ่บาทบาท บอบอ สิบบาทกูซื้อ มาทำไมลุง หวานมาทั่วเขายังสิบบาท ว่าได้ดินกันสิบบาทเหมือนกันแล้ว เพื่อมันจะขึ้นมาจากที่ดิน สิบบาทกว่าดินนะ น้อยตายแท้ๆ แล้วต้มจิ้มขาวนั่นจะยืดเยอะ แล้วขอกาโหอยู่ว่าเล่าเล่าเล่าคนคนตะกี้ถ้าเจ้าบ่ได้เงี้ยถ้าเจ้าบ่ได้นี้เพราะว่าแล้วก็มันคือการหารุ่นนะแต่คอยก็ใครยังลงกันเลยเลย มันเป็นก้อนกันนะ จับซ้ำเขาอยากได้แล้วเสียบเสียบ อ่ะอีกคันเปลี่ยนบ่กันนั่งกินข้าวกันได้ แต่ลงแข่งขันก็ใครเราก็ยังคือกันก็ลงกันแต่สองคน เคยเอาติ๊บเขาเคยเอาไป
ปลาทางนี้ก็ขายดีกันพี่น้อง ทางหมักหอยหมักหยัง มื้อนี้ร้านค้าบ่ค่อยสิหลายปานใดเนาะ ฮะ โอ้โอ้เราแบกเกิบแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่เห็นเขามาขายเขามาวันอยาก
ขายเดี๋ยวเขาขายโลละร้อยวัน
อีแต่อันร้อยอยู่แล้ว คันทำบ่กินบ่งี้มันร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็เฮ็ดเองบ่ขนม
บ่แล้วเฮ็ดเองไปซุ่มนะ ตัวนี้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเอง
มามาเมาให้เนี่ยให้ถึกๆเนี่ยวัน ข้านจี้
สิบบาทบ่เข่งนะ
เอาไหม
ค่ะจริงนะ
แน่
บ่มีเวลาสิมาจีบนำ
มันหมดแล้วเป็นไก่มันติด
อืม
เอาบ่นี่นะ
มีแต่จ้ามหมดนั่นแหละ
มันจามเอ็นจามมันนี่นะ
นมหมูสูตรไก่ บ่เค้กน้อยบ่บ่คำ
ตั้งในยาบ่
เค้กน้อยบ่กินบ่ ได้ข้าวผัดบ่ โอ้ได้ข้าวผัดนั่นแล้ว เอายังลูกหล่ะเค้กน้อยบ่ อ่ะเลือกเลือก เก้าบาทเก้าบาท
อือหือ
ใส่วะบอกไปละ
ขอบใจเด้อ ป้าสิเบิดเลยอีแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเราขายดีดี
ขวดเราก็ขายแรก หาบาท
เบิ่งห่านอีแม่เฒ่าที่ซ่อนไปซื้อกล้วยน้ำเหล้านะพี่น้องเราเบิดแล้วยัง ยังกล้วยสามหวีเครื่องเราหลายหลายเด้อนั่นน่ะ <laughs> เราเลนำผู้ ผักกงผักกาด
จะแม่นมาจากเหี่ยว
ควบคุม
ไพ่กับบ่ใหม่ค่อยมันแน่เนาะ <laughs> เค้กน้อยบ่าใบละพอละบ่เค้กน้อยถ้าพี่เด้อสิเบิดเลยเด้อ เค้กน้อยสิเบิดเลยเด้อยังสามอันเอาตัวเลย
ตัวใด
โอ้หมักสีเหลือง บอกหมักสีเหลืองคือหมักสีแดง
เอาตัวใด มาที่ถือให้นี่
เอาตัวใด สีเลยอยากขนาดตัวใดลูกสีเหลือง
ตัวใด
ว้า
เก้าบาท
ลูกค้าเซาแซงเลยเนี่ย
ขอบใจขอบใจ
ขวัญใจเด็กหน่อยเลยเค้กนี่เนาะมากสุด สิเบิดเลยเด้นี่
หมดแล้วจ้ายังสองอันจ้า
ยังเหลือบ่หลายปานใด ขนมมันก็พอได้ขายอยู่พี่น้อง นี
ว่าสิเอามาเราไปทุกมันแค่กี่ดอกเนาะ
่
โอ้ยมัน นี่ละเด้อสิบบาทบ่
ขอบใจเด้อ
หากินที่เบิดละ
เบิดแล้วจ้า
ป่ากะลาย
แต่แนวมี
เออปลาก็มี
ฝากกระไล่ป่านี่
เอาอันนี้มาคือว่าเห็นพันหลังเขาบอกเขาแม่
หมดแล้วจ้าบ่มีผักยัง
สรุปแล้วบ่ได้มีหยังแล้ว
เออเหลือแต่มะถั่ว
เพื่อได้ออกมาเลาะเบิ่งคนขายก็จนเมื่อย
ไปขายเบิดกับเมื่อไปขายเบิดกับเมื่อ
นับอยู่สามเทื่อ สิบสิบเอ็ด ซื้อสิบแถมหนึ่งจ้ะ ปิ้งให้มันเบิดเลยพี่น้อง บ่ได้เอาเรือกลับเมื่อบาทเนาะ อันนี้มันบ่พอใหม่ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อจ้ายังเหลือซ้ำนี่พี่น้องซ้ำนี่ว่าสันกองเจมเพ่ง ควันน่ะไป ทั่วตลาดแท้โอ้โห อูดหมูเบิร์ดแถตลาดฮอดบ่ได้พาไปเลาะสะฟูนะป้า แบบนี้นะเขาสิบอลมาขายทั้งเลย เขาเจ้าเก็บเมื่อเบิดแล้วพี่น้องตลาดค่ะ เมื่อนี้บ่ได้พาเลาะเด้อทุกคนห่านมีอยู่ซ้ำนี่ อีกฝั่งหนึ่งเขาเจ้าเก็บแล้ว
จนบังตะเวนเลย
ปอ
เนี่ยมันบังเลย
บ่อยากสิบ่ให้เป็นปอดเป็นเป็ดเนาะ อันตรายนะคะพวกขายปิ่งเนี่ย แต่ว่าคนย่างนะเบิดแล้วเออบ่ได้มีคนจากคนในสมเจ้าที่พีกกว่านั้นคือไม่มีคนแล้วป้าโถ คนแท้คนว่าไปเอา เมื่อเบิดแล้วลูกค้าหันเลือแต่แม่ค่ะ ตุดปวดอยู่ไก่สิได้หูผ่านแล้วนี่ เบิด อีเมลเราก็ไปเลาะซื้อละ เรือจักใหม่บ่เฮ้ยนับมึงดูเฮ้ย เฮ้ ปาดหอยพี่น้องบริษัทหอยเชอรี่
บริษัทหอยโดยเฉพาะ
บริษัทอยู่บ้านนอก
ขนาดเจ้าเดียวในหมู่บ้านบ่มีคู่แข่งได้นี่นะ ฮัลลี
สำนักงานช่องยายน้องมันมีแต่บักหอย
เด้อ
เต็มให้นะ
แต่ว่าหน้าเฮาน่ะเอาไปปล่อยเป็นทางมันก็จะเป็นอย่างมันตายเบิด
ตัวไปเบิ่งแน่เทียงไม่ใหญ่นะ
น่าจะดินทราย
อืมมันบ่อยู่ดินทรายหรอ
นั่งอยู่ทั้งเทียงเนี่ยมันขึ้น
อืม
มีทั้งหอยจูบอันนี้พี่น้องอันนี้ตัวซุกแล้วตัวละต้มจิ้มเอาตามันออกแล้วเนาะมีทุกรูปแบบเลย และอันนี้เบิ่งเล่าเลให้สอน
สามโลนะเช้าบาทนะในกระในถุงยาง
แล้วก็เบิดในกระตาเนี่ยเท่าใดนะนี่นะ
บ่ให้เว่าอันเป็นกระสอบปวดนะ
เป็นกระสอบเลยเด้
มีแต่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอานำ
เราเลให้ข่อยเบิ่งเจ็ดสิบบาทพี่น้องเบิดกระตานี่ เขาก็เลยเอาซอยแล้วซะบ่หัวาสิไปเฮ็ดแนวใดก็เอาเมื่อซะก่อนเนาะ
อืม
แต่ว่าเอาเมื่อต่ำเก็บสดๆแล้วเมื่อต่ำแบบนี้มันแซ่บเด้
ช่องฟีดไว้
ฟิตนะบ่มีบอนฟิต
เอ้าสุเจ้ามีตู้แช่อยู่หั่นเด้
มีอยู่หักซื้อเครื่องอันนั้นมาละเต็มเบิด
อืม
แนวปิ้งชุมหัน
ไปปล่อยน้องๆก็ได้
เจ็ดสิบบาทจ้า
เอาน้องๆไว้ก่อนก็ได้
ไปหาเงินมาจ่ายก่อน เบิดเรียบร้อยพี่น้องมักถั่วอีแมงเหลือหมัดเดียวเพราะว่าขายเลยออกสามหมัดเก้าบาท อันเหลือหมัดหนึ่งกับเมื่อต่ำเองเนาะ เก็บห่านเรียบร้อยจ้า ปิ่งเฮากับเบิดเด้อมื้อนี้คลิปนี้ก็คือศิลาแล้วสบายดี พอกันคลิปหน้าจ้า เก็บห่านเก็บหยังก่อนบัดที่นี่
อืมสรุปแล้ว